สวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม FAN NJYTV นะครับเราอยู่กับเกม Minecraft นะครับ part ที่2นะครับ ผมได้ไปเติมแต่งอะไรผมได้ไปแอบเล่นมานะครับวันนี้เราก็จะไปพาไปลงดันกันนะครับ อย่างนี้เราต้องทำ stick ก่อน ทำเทียนเยอะๆเลย วันนี้ผมได้ไปทำอะไรมานิดหน่อยนะครับนี่แล้วผมได้ไปสร้างกำแพงใหม่วันนี้เราจะสร้างให้เสร็จแล้วก็ ผมได้ทำเหมืองนะครับ ทำฟาร์มไว้นี่ฟาร์มสัตว์ ผมได้ทำฟาร์มสัตว์เอาไว้นะครับนี่ฟาร์มสัตว์ แล้วก็ขุดรูข้างล่างหาซอมบี้นะครับแต่ที่จริงมันอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้มันเชื่อมต่อกับ ถ้ำอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน โอเคแล้วขึ้นไปก่อน ผมได้ไปแอบเล่นมานะครับ ยังไงก็แบบผมคิดว่าน่าจะทำแบบว่างๆส่วนตอนนั้นเป็นที่แบบ ฟาร์มซอมบี้นะครับตรงที่เหมืองข้างล่างนั่นแหละผมถึงว่าคิดว่ามันจะดูเล็กครับแต่จริงเยอะเหี้ยเลย ใช้หินไม่อย่างเยอะ มาดูฟาร์มกันนะครับเนี่ยฟาร์มผม เอ้ายังไม่สุกอยู่ นึกว่าสุกแล้ว ค่อยทำเดี๋ยวสุกยัง ยังไม่สุกชิบหายละ ปล่อยไว้ก่อนนะครับมันยังไม่สุก ปั๊บ เราจะไปดูฟาร์มซอมบี้นะครับผมได้เปลี่ยนอะไรไปเยอะมาก เดี๋ยวดูก่อน ผมเป็นคนสร้างไว้ อะไรมึงก็ไม่เอามึงละขี้เกียจแล้วกูเชือกเยอะละ เชือกผมเยอะแล้วนะครับแล้วขึ้นไป ที่ฟาร์มซอมบี้นะครับมีแค่นี้แหละ ผมยังไม่มีนะครับหาเหล็กไม่เจอ มันจะเป็นแบบที่โล่งๆเลยโอเคเราได้แค่ธนู ยังไงก็ได้แค่นี้โอ้โหได้เยอะอยู่ เก็บไว้ก่อนของมันยังไม่ได้ค่อยได้ใช้ เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรวะ enchant เหรอ ผมเสื้อก่อน enchant อะไรวะ โฟโต้สเต็ป โฟโต้โพลีกอนมันคืออะไรวะ อ่านหนังสือไม่ออก ไม่ใช่กดดังมันกากเขาใช้ enchant กันแล้วกัน นี่เราจะลงถ้ำกันนะครับผมจะไปเอาเหล็ก นี้ต้องแลกของดีกัน ครับถ้ำเหล็กก็จะอยู่ด้านล่างนี้ครับแนวพายนะ ใครเป็นคนสร้างว่าสร้างในทุเรศมาก แร่ copper นะครับขุดไว้ก่อนดีกว่า ยึดแม่เสียงอย่างดังเลยสัตว์ ไม่รู้ว่าแร่ copper ทำอะไรได้นะครับ ทำได้แค่อย่างเดียวคือสายล่อฟ้าเปล่า ทำที่ฟาร์มซอมบี้โอเคแล้ว copper จะไม่ผิดอยู่ข้างล่างอีกนะ ไอ้ถ่านเอาเลยกัน วิถ่านเยอะเลยเก็บเก็บเก็บ เหมืองชั้นดี อุ้ยถ่านเยอะเลยเอ๊ะเหล็กสวย ตรงนี้ทำเป็นเหมืองได้เหมืองฟาร์มไว้ เยอะเลยเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ เก็บ อุ้ยเยอะเลยเก็บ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 ให้หมด หมดยังวะ หมดยังวะ หมดละ เหี้ยเราฟาร์มก็รอเยอะชิบหายเลย โอเค copper เราน่าจะพอแล้วนะครับเราเยอะละ งั้นเราก็จะไปเอาเหล็กต่อ นี่ก็ copper เหมือนกันไม่เอา จีถ่านเอางั้นปักไฟไว้ก่อนนะ อีเราฟาร์มก็รอเยอะชิบหาย สัตว์เดี๋ยวนะ ลงไปใหม่ดีกว่า ถ้าไม่ทางเป็นอย่างเงี้ยรู้สึกคุณอันนี้ไงทาง เหล็ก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 อยู่ไหนวะ อันนี้ไงแร่เหล็ก ปักไฟไว้ ปักไฟไว้ เก็บไว้ วิเหล็กเยอะเลยขุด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  ทำชุดเกราะเหล็กได้เลยนะเนี่ย วิเหล็กเยอะจริง รวยละพันนี้รวยพันนี้รวย พันนี้รวยเลยรวยรวย รวยเหล็กเลยครับเหล็กเยอะเกิน เอาหมดแล้ว อันนี้ไงจะได้ดิ เหล็กเยอะเหล็กเยอะ อย่าง เหล็กเยอะนะครับเหล็กแตกมีแค่นี้แหละเก่งอ่ะเข้าไปหาต่อ ไปขึ้น นี่ก็ฟาร์มวัวนะครับ ไปน้องขอต่อ นี่ทำสายล่อฟ้า เดี๋ยวเราทำครับเตาเผาอีกหนึ่งได้ดิ หมดปัญหาละ ทีเดียวแม่งโมเนี่ยเผา ดาราสารฟ้า ไม่ตาย ปักไม่มีเหนื่อย ว่าน ระเบิดเลยน้องที่รออยู่ รออยู่ในบ้าน อย่างนี้แหละสวยทำฝาแล้วฟ้าไปเงี้ย ไปครับลงดัน เอากว่าจะแตกแล้วฉันอีเมลมัน ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ระเบิดมันเอาตาย จบละ เดี๋ยวของก่อนระเบิดวัวเลยกู เอ้ยเจ็บ ใส่ของใส่ของใส่ของกัน ดีมันก็ใส่ดี สัตว์ ระเบิดเลยกู ตัวแตกเลย โอ้ตัวแตก เฮ้ย เยอะเกินไปละเยอะเกินไปละโอ้โห กูจะสู้ยังไงวะกูไม่ได้เล่นไหมครับกี่ขนาดนั้น ฮัลโหล สองรอบละไอ้เหี้ย กูแค่จะไปเอาเหล็กของกูเฉยๆ โอ้ตัวแตกเลย โอ้โหหมวกแตกด้วยโอ้โหจบละ อะไรกูอยู่ไหนวะ มองเหี้ยอะไรให้มึงอะ มองเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย ปักไว้ก่อน ไอสัตว์มึงแคมป์เก่งจังวะ กูแค่จะมาทานเฉยๆทำไมต้องกล้าเกงกันด้วย รวย เอาทานแบบ ตำรวจทำตายสองรอบบันเทิงจัง จะไปตกหา เฮ้ยไอสัตว์ ส่งมาทำเหี้ยอะไรส่งมาทำเหี้ยอะไร ส่งมาทำเหี้ยอะไรสัตว์ ตามเยอะ part นี้กูจะไม่ได้ทำเหี้ยอะไรจริง ที่รับชมว่านะครับอะไรก็